เชฟวันนี้ออกนอกสถานที่นะครับ เชฟทำอะไรนะ
ก้อยหอย
ก้อยหอยนะครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวเชฟลุงเดี๋ยวเชฟลุงถอยก่อนนะครับเชฟลุง นี่ครับ
อะไรโอ้โห
เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนนี่ออก
เพิ่งผ่านมาเอง
อันนี้ออกอากาศออกอากาศเอาไว้ก่อน
เพิ่งผ่านมาเองนี่กันยา
กันชงนี่แหละ <laughs> อันนี้ครับกำลังทำนะครับ
นั่นแหละ
ดูเชฟเจน้อยครับยืนงง
มาเยอะก็ขอช้ำดำเลย
ไอ้ฝนไม่มาครับฟ้าแดงแล้วฝนไม่มาแล้วมาจบแล้วครับ
ใส่ครบ
อันนี้นะครับเราจะไลฟ์สดนะครับ จนกว่านะครับก้อยหอยจะจบนะครับ
จนกว่าแบตจะหมด มัน นัวครับ
นี่ครับนัวนัวนัว นะครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับเชฟแซมนะครับวันนี้ออกนอกสถานที่ครับอันนี้ Wanyen Channel ใช่ไหมครับ
อย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆเนอะ
Wanyen Channel นะครับตอนนี้มีคนกดไลค์อยู่ประมาณครับ3ครับ
3 ล้าน
เดี๋ยว 3คน
คอแห้ง
อันนี้ใส่ไข่ด้วยไหมครับ เอาเร็ว
ไม่มีครับไม่มีไข่ครับ
เอาไข่ออก มีตาไหม
ตามีครับ
เอาออกยัง
เพิ่งเสียไปไม่เท่าไหร่ครับตา
ตาหอย
เอาตาหอยเอาออกแล้ว
โอ้ยไอเชฟมึงก็เชื่ออะไรได้บ้างวะไอเชฟเนี่ยเดี๋ยว กำลังซอยนะครับนี่ซอยนะครับ เครื่องปรุงเราก็มีนะครับนี่นะครับไปให้กำลังใจเลยครับเชฟน้อยครับ เชฟน้อยขายมา20 กว่าปีครับทุกวันนี้ยังขายอยู่ครับยังไม่เจ๊ง <laughs> อ้าวหม้อก็เตรียมมาอย่างดีนะครับนี่เป็นไงครับ วัตถุดิบเราก็ลงไว้ครับ สูตรลับคืออะไรครับเชฟครับ
สูตรลับเราจะมองไม่เห็นครับผม
อ๋อ <laughs> สูตรลับคือไม่มีสูตรลับนั่นเองนะครับ <laughs> เอาละไงต่อครับไงต่อครับ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ซู
ซู
ชูชูชู
อันนี้น้ำปลา
โอ้
โอเค
อันนี้ชู
อันนี้พริกป่น
อันนี้ก็อันนี้ยังมาโต๊ะนะครับ
อันนี้ข้าวคั่ว
แล้วใส่ซูก่อนเลย
ชูก่อนนะครับ
อันนู้นน้ำปลา
เอาเร็วเร็ว
ใส่พริกป่นลงไป
พริกป่นนะครับพริกป่น
ครับ ป่นอย่างเดียวนะอย่าปี้
ถ้าพี่จนป่นนะ
ถ้าปี้จะเสีย 2,500
อันนี้พูดเองนะมึงรู้ราคาได้ไง
ซิมูเลตดู
เอาก็ชิมดู
น้ำปลา
น้ำปลานะครับน้ำปลานะครับ นี่จริง
เอ้า ร้านนี้ไม่มีปลาร้าหรือไง
ปลาร้าอยู่นู่นปลาร้า
ไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ข้าวคั่ว
เอาคั่วเองไหมครับ โอ้
ไม่ได้คั่วเองครับ
ทำไม ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
โอ้เจ๊ทองเอาปลาแดกมาให้แล้วนะครับผม
โอ้
สนับสนุนนะครับ ปลาแดกนะครับ
โอ้โห
พริกป่นอยู่ไหนพริกป่นใส่ยัง
ใส่แล้ว
พริกไม่ป่นพริกซอยพริกสับ
ข้าวคั่วขออนุญาตใช้ช้อนนี้นะ
ช้อนนี้ก็ได้
ล้างแล้ว โอ้ปลาร้าน่ากินมากเลยนะ
อ้าวไอ้ปลาร้านะครับปลาร้าเท่าไหร่
ใส่ประมาณ2 ช้อน
2 ช้อน
กับอีกจ้องร่องหนึ่งครับผม
จ้องลองหนึ่ง เอาคั่วใส่ไปแล้ว
ไม่ว่าต้มแล้ว
ใส่ขาไหมขาใส่ไหมขา
ต่อไป ข่าไม่ใส่จ้า
เอาขาไม่ใส่เอาขาไม่ใส่
ใส่จานใช่ไหม ใส่จ้ะ
หอมซอยอยู่นะหอมซอย
ต่อไปมะนาว ใส่ด้วยเหรอมะนาวอ่ะลืมซ้ำอีกอ่ะ
มะนาวมะนาว
นี่มะนาวนะครับ
มะนาว
ใส่หอมลงไปนะครับผม
อันนั้นหอมแขกนั่นนะ
ดีครับ เราจะได้กินหอม คนมาเยี่ยมบ้าง
นะครับ ไม่มีขายนะครับ4 นาทีแล้วครับผมจะหมดเวลาแล้ว
ทำการคนนะผม โอ้โห ขอบคุณครับผม
สาระแหน่ใส่ยังสาระแหน่
ยังครับผม
นู่นสาระแหน่อยู่นู่น
สาระแหน่ไว้ปาดหน้าครับผม
อันนี้ใส่ไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง ถ้าไม่มีสาระแหน่ใช่ไหมไม่จบแล้วครับ ไลฟ์สดเลยชิมยังไงชิมยังไง
ยังขาดอยู่
ขาดอะไร ขาดความนัว
ขาดความนัว
น้ำปลาแดกเป็นไงน้ำปลาแดกเก็บแล้ว
น้ำปลาแดกเอากลิ่นพอครับผม
น้ำมะนาวใส่ยังมะนาว
ใส่นี่ไปนะครับผม
สาระแหน่เห็นแล้วสาระแหน่
ใส่มะนาวครับผม
มะนาวหน่อยนึง
นะครับที่บีบไว้แล้วมันไม่มีความเปรี้ยวครับผมที่ผมเห็นแล้วว่าถ้าบีบไว้มันจะเสียความเปรี้ยวไป ตามระยะเวลาครับผม
5 นาทีแล้วนะ
ครับผม
ไม่ทันแล้ว
พริกอีกนิดนึงครับผม
พริกหน่อยนึง
เราไม่ได้มีพริกลูกโดดคอยใส่นะครับผม
ลูกโดดไม่มี
ครับ
สาระแหน่สาระแหน่
นี่ครับผม
ใส่เลยใส่เลย
เราจะใส่
ใส่เลย เห็นไหมครับ หอมเปรย์ใส่ไหมหอมเปรย์อยู่นี่หอมเปรย์ นี่หอมเปรย์อยู่นี่ หอมเปรย์ใส่ยังหอมเปรย์
ไม่ต้องใส่ก็ได้ผม
อ๋อไม่ใส่นะ ชิมนะครับชิมเป็นไงชิม
ชิมครับผม
ชิม เป็นไง
อย่าคิดนาน อย่าคิดนาน
มันขาดอะไรอีก เป็นไง เป็นไง
อะไรวะ
เอาเว้ย เอาใส่จาน ใส่จานก่อน มาใส่จานนะครับ แพนกล้องเข้าไปครับ แพนกล้องเข้าไป จานนี้ประมาณ 50 บาทนะครับ แต่ทำประมาณ 5 ชั่วโมง
ครับผม
34,000 ครับ
แพงไป
อ่ะ จบไหม จบคลิปไหม มา โอ้ มีพริกด้วย พริกอะไรนี่ พริกอะไร
พริกซื้อไม่ได้ครับ
เพราะอะไร
พริกแห้ง
พริกแห้ง เอาโรยครับ โรยครับ อ่ะ โชว์หน้าโชว์ตาหน่อย
โอ้